สวัสดีครับวันนี้พามาชมนะครับ ต้นทุเรียนนกนะครับ ปลูกเอาไว้นะครับชายบ้านนะครับ อยู่ใกล้ๆกับ ห้องนอนเลยนะครับ อันนี้เป็นต้นทุเรียนนกนะครับ ต้นนี้จำได้ว่า เป็น เศษ ต้นที่ไม่ค่อยสวยแล้วนะครับ ที่ทิ้งเอาไว้ ในกระถางพลาสติกที่เพาะเอาไว้นะครับ ต้นนี้เป็นต้นทุเรียนนก เม็ดเล็กนะครับ เม็ดใหญ่จะ จากที่บ้านผมได้ซื้อเม็ดมาทดมาเพาะเองนะครับ เม็ดใหญ่ค่อนข้างที่จะโตดีนะครับ อันนี้ก็เป็นเม็ดเล็กนะครับเศษๆที่ผม จะคัดทิ้งและก็เลยมา ปลูก แซมไว้กับใกล้ๆบ้านนะครับ เพื่อเอาไว้ลองสังเกตดู พฤติกรรมการโตของทุเรียนนกนะครับ ต้นนี้อยู่ในพื้นที่ที่ อยู่กับ ท่อทิ้งน้ำของเครื่องซักผ้านะครับ แล้วก็อยู่บริเวณชายคา เวลามีฝนตกก็จะได้น้ำนะครับ ดินตรงนี้อยู่ใกล้กับโคนมะม่วงเก่าที่มันเป็นโรคตายนะครับ มันโคนเน่าตายแล้วก็มี ต้น ศัตรูพืชนะครับ เจาะที่ต้นนะครับ ได้รับความเสียหายนะครับ ตรงนี้ก็จะโดน สาร ราดมะม่วงนะครับ ที่เอาไว้ทำนอกฤดูนะครับ เป็นสารเคมีนะครับ ก็เป็นดินเดิมๆนะครับ แต่ว่าตรงนี้ ที่โตดีก็คือดิน มันหลวมนะครับ มันจะไม่แน่นเหมือนกับดินเหนียวนะครับ ตรงนี้เป็นดินร่วนนะครับ ก็จะโตได้ดีนะครับ เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งนะครับ ที่ ทุเรียนนกเม็ดเล็กเหมือนกันนะครับ แต่โตไม่ดีนะครับ มี2ปัจจัยที่สรุปได้นะครับ ตรงนี้ มีการให้น้ำเหมือนกันนะครับ แต่ตรงนี้ เพิ่งจะ ปรุงดินไปนะครับ ต้นนี้ก็เป็นต้นเม็ดเล็กเหมือนกันนะครับ เป็นต้นคู่เหมือนต้นนู้นนะฮะแต่ว่าผมหาตัด ยอดทิ้งไปยอดหนึ่ง ต้นนี้เมื่อวานได้ทำการพรวนดินปรากฏว่าดินเหนียวมากๆนะครับ พอเวลารดน้ำแล้วดินมันก็จะชื้นอยู่ตลอดเวลาดินเหนียวมาก ผมได้ทำการพรวนดินรอบๆโคนนะครับ ก็เดี๋ยวมาลองสังเกตกันนะครับ ว่า จะโตดีเหมือนต้นแรกที่ได้ นำเสนอไปหรือเปล่านะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็คือ ตรงนี้ค่อนข้างที่จะล่มนะครับ ต้นไม้เยอะผมจึง สางกล้วยออกไปส่วนหนึ่งนะครับ ให้มี แสง ตกลงมาถึงต้นไม้บ้างนะครับ เพื่อที่จะ ได้รับการ ปรุงอาหารนะครับ ใช้แสงแดดในการปรุงอาหาร ถ้าปลูกในร่ม มากๆนะครับ ต้นไม้ก็จะไม่โตนะครับ จากการสังเกตนะครับ เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่า จะมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นหรือเปล่านะครับ ต้นนี้ นะครับ เดี๋ยวผมจะ นำมาเสนออัปเดตเป็นช่วงๆนะครับ ก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนนะครับ ก็คือว่าต้นไม้มัน ค่อนข้างที่จะโตช้าต้องใช้เวลานิดนึงนะครับ ประมาณ 2-3 เดือนนะครับ ค่อยมาอัปเดตให้ชมกันอีกทีนะครับ ทุเรียนนกนะครับ บางต้นก็ใช้เวลาเป็นปีนะครับ กว่าจะดีขึ้น อย่าง ต้นนี้นะครับ เดี๋ยวพามาชม หลุมนี้เป็นหลุมที่ เอาดินมา จากในร่องสวนนะครับ มาพูนเป็นโคกนะครับ ปลูกทุเรียนนนท์ตรงนี้จำได้เลยนะครับ ปลูกต้นทุเรียนก้านยาวนะครับ เป็นล็อตแรกที่ผมนำมาปลูก ซึ่งผมเองก็ยังไม่มีความชำนาญในการปลูกนะครับ ก็เลยทำให้ล็อตแรก ตายเรียบร้อยนะครับ ตายทุกชุด นะครับ เสียเงินไป ประมาณ 3,500 บาทนะครับ ก็เป็นค่าคอร์สเรียนนะครับ 3,500 บาท ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นทุเรียนนกนะครับ ล็อตแรกที่นำ เม็ดนะครับ มาเพาะเองนะครับ นำมาเพาะเองก็ต้นนี้ตายไปก็นำเม็ดมาลงนะครับ ตอนแรกงอกนะครับ ยอดประมาณสั้นๆประมาณกิ่งนี้ได้นะครับ ก็ ทิ้งเอาไว้นะครับ ต้นนี้จำได้ว่า เป็นปีนะครับ กว่า ยอดจะงอกขึ้นมานะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าตรงโคนนี้จะใหญ่นะครับ เพราะเริ่มจากจุดตรงปลายนิ้วนี้นะครับ มัน เล็ก มันเพิ่งจะเริ่มแตกยอดชูยอดขึ้นมานะครับ เหมือนว่าการเดินของยอดเพิ่งจะเริ่มเมื่อประมาณ 3-4 เดือนที่แล้วนี้นะครับ อันนี้เนื่องจากว่า ทิ้งไว้สักระยะหนึ่ง การปลูกตอนแรกนะครับ จะต้องโรยเม็ดเอาไว้ให้มันอยู่ ปริมๆกับดินที่ปลูกนะครับ พอทิ้งไว้สักพักหนึ่ง นะครับ ต้นทุเรียน เหมือนว่ามีอาการที่จะ อยากจะ แตกรากใหม่ออกมานะครับ ตรงข้างๆต้นมันจะพองนะครับ มันจะพองๆเหมือนเป็นข้อคอดพองๆขึ้นมานะครับ อาการดูแล้วเหมือนมันอยากจะแตกรากนะครับ แต่ว่า มันแตกไม่ได้นะครับ เนื่องจากว่า ตรงจุดที่มันแตกมันอยู่สูงเลยผิวดินขึ้นมานะครับ ผมก็เลยทำการ เอาดินมาพอกที่บริเวณโคนนะครับ ซึ่งตอนนี้เราจะไม่เห็น ตัวเม็ดมันแล้วนะครับ ต้นนี้มันเป็นต้นพิเศษนะครับ ต้นทุเรียนนกกับ ต้นซาเลียนมันจะไม่ทิ้งเม็ดนะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างกับทุเรียนบ้านนะครับ อันนี้ผมก็เอาดินมาพอก ตรงบริเวณโคนนะครับ รากมันก็สามารถ แตก ขึ้นมาใหม่ได้นะครับ ก็เหมือนกับทุเรียนบ้านนะครับ ทุเรียนบ้านก็สามารถ แตกราก ออกมาใหม่ได้นะครับ จากจุดเดิม ที่สูงขึ้นมาก็ทำได้นะครับ ถ้าเรา ค่อยๆเพิ่ม ตัวปริมาณดินขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ค่อยๆเพิ่มมาทีละน้อยนะฮะแต่ว่าถ้าสุม ดินขึ้นมาเยอะนะครับทำให้รากเก่ามันโดนทับ ก็ขาดอากาศ ทำให้ตายได้นะครับข้อนี้ก็เป็นข้อสังเกตนะครับของทุเรียนที่ผมปลูกเอาไว้ในสวนนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมนะครับ ต้นก่อนหน้านี้ซึ่งผมได้ปรับปรุงดินไปแล้ว จะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ เดี๋ยว ประมาณ 3 เดือนหน้าเดี๋ยวมาอัปเดตให้ชมกันใหม่นะครับสำหรับต้นทุเรียนนก กับข้อแตกต่าง ระหว่างปัจจัยของดินแน่น กับดินร่วนนะครับ แล้วก็ จุดที่ได้แสงแดดกับจุดที่ไม่ได้แสงแดดนะครับ ยังไงเดี๋ยวผมนำมาเสนอให้ชมกันอีกนะครับ ขอบคุณครับ